<laughs> อย่าไปคิด <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทำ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  คือที่ผมขำไม่ใช่เลยเว้ยคือผมกะว่าจะลองสักคลิปหนึ่งแบบเปิดคลิปมาแบบสวัสดีครับ ไม่เอาไม่เอา ดีครับ โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับพบรายการ DEAD IN GAMER กับผมเดชยินดีต้อนรับสู่เกม Naruto X Boruto Ninja Voltage กันด้วยนะครับสำหรับตัวของเนื้อหาในวันนี้ครับเป็นในส่วนตัวสรุปอัปเดต patch เวอร์ชัน สิบจุดเจ็ด ครับผมซึ่งเป็น patch ใหญ่อีกแล้วครับผมที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมและมีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งเป็นระบบที่ผมโคตรคือทุกครั้งที่ทุกๆครั้งที่เกมอัพระบบใหม่เข้ามาผมอยากจะกระโดดถีบสองเท้าเลยว่ามันคือแบบ อ่าเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผมอัปเดตเพิ่มเติมครับผมในส่วนตัวระบบใหม่นะครับผมเอ่อในส่วนตัวระบบการบุกบ้านเอ้ยขอไปการเล่นกิจกรรมนะครับการเคลียร์ตัวของด่าน mission หรืออะไรต่างๆนานาครับนี่คือระบบที่แบบ ห้า ปีนะครับกับอีก แปด เดือนครับที่กว่ามันจะยัดเข้ามาครับก็คือระบบการอ่า stack นะครับผมจำนวนครั้งในการเล่นก็คือคุณสามารถกำหนดได้ว่าในหนึ่งครั้งที่คุณเล่นคุณต้องการรับของรางวัลเท่าไหร่ตามจำนวนที่คุณยัดเข้าไปเลยเช่นนะครับคุณเล่นหนึ่งครั้งใช่ปะแต่คุณสามารถลากได้เลยครับเอาหัวใจยัดเข้าไปเท่าไหร่ครับผมเพื่อให้ได้รับของรางวัลตามจำนวนครั้งที่คุณเล่นนะครับผมมันเหมือนกับตัวของระบบด่านแผนที่ที่มันมีการปรับเข้ามาใหม่เมื่อตัวของ ห้าจุดห้า ปีครับผมที่อ่าพอคุณเล่นหนึ่งครั้งใช่ปะแต่ว่ามันจะใช้แผนที่สิบอันยี่สิบอันสามสิบอันห้าสิบอันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่นี้ครับก็จะเหมือนกันกับอันนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้กำหนดเป็นจำนวนครั้งแบบนั้นคือ คุณสามารถเลือกได้เองเลยว่าอ่าคุณเล่นหนึ่งตานะเปิด auto farm หนึ่งครั้งครับแต่ว่าของรางวัลที่คุณได้รับเนี่ยจะได้รับตามจำนวนเวลาที่คุณเล่นกี่ครั้งนะครับผมหรือก็คือคุณเล่นหนึ่งครั้งนะครับแต่คุณจะได้รับของรางวัลเท่ากับคุณเล่นสิบตานั่นเองไม่งงเนาะก็คือแบบเกมอื่นแม่งก็มีกันเยอะแล้วอะเกมเราแม่งแบบเพิ่งจะมามีผมยกตัวอย่างเลยคุณเล่นกันอยู่แล้วครับผม Honkai Star Rail นะครับผมอ่าลากนะครับผมพลังงานเลยสิบอ่าหกสิบพลังงานบุกเบิกครับแล้วเล่นทีเดียวคุณก็จะได้รับของรางวัลเท่ากับจำนวนการเล่นหกครั้งเห็นไหมคือแบบนี่คือระบบที่มึงเปิดมาห้าปีกับแปดเดือนมึงเพิ่งจะมามีขออภัยในคำไม่สุภาพแต่ผมคือผู้เล่นยุคบุกเบิกบุกเบิกที่ กูคาดหวังมานานมากครับผมเนี่ยแล้วคุณก็จะรับของรางวัลครับแบบรวบยอดเข้าไปเลยทีเดียวนะครับผม ตามนั้นแล้วก็มันมีแค่หลักๆคือตัวนี้แหละครับผมเนาะแล้วก็หนึ่งอ่ะอันอย่างที่สองครับผมระบบการแจ้งสรุปอัปเดตในอีเวนต์ภายใน patch เดียวนะครับผมคือจะมีการแจ้งล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยปัจจุบันเนี่ยเป็นอีเวนต์ปัจจุบันคืออัปเดตมา Round Up ใช่ปะอีเวนต์ที่จะต่อจาก Round Up คืออะไรครับ Surprise Attack Mission ครับผมมันก็แจ้งมาซึ่งไอ้ระบบเนี่ยมันเพิ่งจะมามีปีนี้ครับที่ตอนว่าพอเราเล่นอ่าอัปเดต Attack Mission ใช่ไหมเออคอย Surprise Attack Mission ใช่ไหมครับ อัปเดตเข้ามาเนี่ยมันจะมีแจ้งว่า อีเวนต์ต่อไปเนี่ยหลังจากแซมจบจะเป็น All Out นะ แล้วก็ออเป็นบอสตัวนี้นะจะเป็นในส่วนตัวธาตุสีนี้นะ จะเป็นตัวละครประเภทนี้นะ โบนัสตัวนี้นะ มันเพิ่งมามีมีปีนี้ครับผม ซึ่งไอ้ระบบเนี่ยมันควรมีนานเลยเว้ย คือระบบการสรุปเลยว่า คือแบบหนึ่ง patch มึงวางกำหนดการมาแล้วว่าเป็นอย่างนี้ อันเนี้ยครับคืออย่างคือครั้งแรกเลยที่ผมเล่นเกมนี้มา ห้า ปีแล้วผมเพิ่งเห็นว่าเกมมีการวางแผนว่าในหนึ่ง patch มันจะมีตามนี้ คือแบบว่าไม่ใช่แบบว่าเราต้องมาลุ้นว่าอ๋อไอเกมมันจะเอาตัวละครนี้มาลงเปล่าวะเกมมันจะเอาตัวนี้มาลงเปล่าวะหรือมันจะเอาตัวนี้มาลง คือเราได้รู้แล้วว่าเออเกมมันไม่ได้ช่วย อย่างน้อยเกมมันก็กำหนดวางแผนไว้แล้วว่า ในเดือนนี้มันจะเป็นตู้ตามนี้นะ ตัวละครตามนี้นะ แล้ว patch นี้ก็จะมีตามนี้นะ และนี่คือกำหนดมาให้อย่างชัดเจน เราจะได้วางวันเวลาที่เราจะได้หยุดพักลางานหรือมาเล่นอีเวนต์กันอย่างเต็มที่ครับผมอัปเดตวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า ครับผมปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เป็นในส่วนตัว Round Up Mission นะครับผมประจำ patch สิบจุดแปด นะครับผม และใน patch สิบจุดแปด นี้ก็จะมี Round Up Mission ครับจนไปถึงวันที่ สิบ เดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสาม คือกำหนดการชัดเจนเลยว่าเนี่ยครับ Round Up เริ่มวันที่ สิบเอ็ด เดือน เก้า และสุดวันที่ สิบ เดือน สิบ ก็คืออัปเดตต่อไปคือวันเกิดนารูโตะทันทีครับผม นี่คือกำหนดการอย่างชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคำนวณคิดกันเอง คือมึงบอกมาเลยอย่างนี้ตั้งแต่แรก ห้า ปีมึงไปทำอะไรมานะครับผม Surprise Mission มาต่อเลยครับในวันที่ ยี่สิบ เดือน เก้า ครับผม และสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบห้า เดือน เก้า เป็นเวลาแค่ ห้า วันนะครับผม แล้วก็อันนี้คือในส่วนของตัวบอสธรรมดานะครับผม หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก ครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวอ่า Mirage Difficulty นะครับผม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าแบบทำไมแซมมันแค่ ห้า วัน คือ ห้า วันแรกคือการเก็บตั๋วครับผม แล้วก็ ห้า วันหลังนะหรือว่า สี่ วันหลังเนี่ยคือการตีบอสใหญ่นะครับผม แล้วก็ตัวของ All Out ครับก็คือจะต่อจากแซมเลยในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า ครับจนไปถึงวันที่ สิบ เดือน สิบ ครับผม หรือก็คือนี่คือกำหนดการทั้งหมดใน patch นี้ จนกระทั่งล่วงหน้าไปจนถึงวันที่ สิบ เดือน สิบ และคุณได้โปรดอย่าถามว่าพี่ครับ Round Up จบวันไหนครับ พี่ครับแซมมาวันไหนบอสเปิดวันไหนครับ พี่ครับ patch ต่อไปมาวันไหน นี่เบิงเนตรของท่านได้เลย โอ้กูอยากจะร้องไห้กว่าเกมมึงจะทำกูรอมา ห้า ปีครับผมไอ้ระบบนี้ นะครับแค่แจ้งแค่นี้มันจะตายหาได้ไงครับผมขออภัยที่ผมต้องหยาบจริงๆนะ แต่คุณเข้าใจผมป่ะผมเล่นมา ห้า ปีอ่ะมันไม่เคยมีไอ้ระบบแบบเนี้ยมันเพิ่งจะมามี <laughs> ผมเล่นมา ห้า ปีกว่าแล้วนะเว้ย แล้วก็เนี่ยครับผมก็มีการใส่เพิ่มเติมมาด้วยในส่วนตัว All Mission ครับ แจ้งไว้เลยว่า เอ้ย รอบนี้สีฟ้ากับสีเขียวนะ skill กับ assist นะ ไปปั้นตัวไว้รอเลย stage ห้า หกโบนัสนะ หนึ่งเดือนเนี่ยคุณไปปั้นไว้รอเลยนะครับ ตัวละครโบนัสตามนี้อ่านเอาได้เลยนะครับผม ต่อมาครับ recruit ประจำ patch ครับ ตัวละครประจำ Round Up เดือนนี้ก็คือตัวของกาอาระร่าง Commander นะครับผมก็เป็นในส่วนตัวร่างภาคสงครามโลกนินจานะครับผมร่างผู้บัญชาการกองทัพนินจานะครับผมก็เอ่อผมต้องขอบอกตรงๆเลยว่าผมเริ่มเกลียดนะครับตัวละครในทุกๆเดือนแล้วล่ะนะครับผมคือไม่ใช่อะไรเอ่อ ผมรู้สึกว่าตัวละครมันนับวันยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับผมสายฟรีผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเริ่มต้น ไอ ดี ครับคุณไม่ต้องมารู้สึกน้อยใจหรือแบบว่าผมอยากมี ไอ ดี ตามพี่ครับผมอยากจะแบบมีตัวละครเยอะๆครับผมอยากจะมีตัวละครเก่งๆเยอะๆไม่ต้องครับปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่านับวัน Round Up แม่งยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นผมลองไปดูความสามารถการใช้งาน skill ของกาละมาแม่งยิ่งกว่าแบบ <laughs> คือผมผมไม่อยากทำให้คนที่สุ่มอิทาจิเสียใจนะแต่แม่งยิ่งกว่าอิทาจิ <laughs> หมายถึงเอาแค่เฉพาะการใช้งาน skill นะ skill แม่งวางขังศัตรูได้วางกันศัตรูได้วางผลักศัตรูได้ ulti ทำ damage วงกว้างเดี๋ยวนี้มึงเป็นอะไรกับทำ damage full area นะไม่เข้าใจจริงๆนะครับผมคือคือแบบเอาง่ายๆคือผู้เล่นใหม่ครับสร้าง ไอ ดี มาวันแรกคุณมีตัวเก่งระดับพระเจ้าติด ไอ ดี แน่นอนครับ Round Up ทุกวันนี้แม่งแบบโอ้นับวันยิ่งกับกบพอๆกับตัวครบรอบปีนะคือตัวครบรอบปีที่มันดีกว่าคือมันมีการตัดตายเกิดนั่นคือสิ่งเดียวที่มันเหนือกว่าตัวละครทุกตัวครับผมกับ ulti ทะลุอมตะได้ส่วนตัวละครตัวอื่นนะครับถ้าเกิดหน้ามันมีในส่วนตัวการตัดตายเกิดหรือว่าทะลุอมตะเหมือนกันนะมันคือตัวครบรอบปีนะครับเดี๋ยวนี้คือ skill แม่งอลังการทุกตัวเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนตัวขอบหน้าตู้ใหม่ด้วยนะนะครับผมบางตู้นะเอ่อตู้ของตัว Round Up เนี่ยเหมือนว่าขอบจะยังเหมือนเดิมแต่ว่าตัวของ Ninja Story ครับเหมือนมีการปรับนิดนึงเนาะเพราะว่าอาแต่เดิมทีตู้ Ninja Story มันจะเป็นเหมือนกับตู้ Round Up นี่แหละครับผมแต่ว่ามันจะแคบกว่านะครับผมส่วนนี้คือแบบว่า Ninja Story เหมือนจะเน้นโชว์ art มากกว่าครับผมประมาณนั้นเนาะก็โอเคครับลูกรักผมมาแล้วผมสุ่มนะครับผมเดือนนี้ผมไม่สุ่มการะนะครับผมขอดูก่อนนะครับขอดูก่อนว่าคลังการ์ดมันขยายยังวะการ์ดขายครับราคาอ่า สองพัน บาทนะครับผมได้เก้าร้อยเพชรกับอ่ากับ สองพันเก้าร้อย บาทได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เพชรครับแล้วก็ได้การ์ดของการะไปครับผมเป็นการ์ดประจำตัวละครนะ ผมขอผ่านแล้วกันนะครับไม่ใช่ main การะนะครับผมอ่า Round Up Mission ครับเก็บเป็นในส่วนของตัวผ้าคาดหน้าผากนะครับผมของห้าแคว้นนะครับผมในส่วนของผ้าสงครามอุปกรณ์นินจาหกดาวแจกจากตัวของอ่าด่าน special นะครับ อี เอ็กซ์ แล้วก็ในส่วนตัวซื้อได้จากตัวของร้านค้านะครับผมแท็กการะอยู่ในส่วนของตัว special นะครับผมเนาะเออใช่ไหมมีแท็กป่าวะผมไม่ได้สังเกต <laughs> ขออภัยนะครับผม Ninja Story ครับผมก็เป็นด่านของโบรูโตะไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ตามนี้ครับผมนี่คือเป็นในส่วนตัวประกาศมีการในส่วนตัวเลื่อน delay นะครับผมเนื่องจากว่าตัวแอปนะครับผมมันอัพระบบใหม่เข้ามาแล้วมันยังมีการ crash ยังมีการไม่ลงตัวลงรอยกับตัวของตัวเกมมันก็เลยทำให้เกิดการล่าช้านะครับผมโอเคทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้ครับผม โอเคครับผมสำหรับเกมนารูโตะของเราเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะยังสามารถเล่นต่อไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับผมเพราะว่า นินจานะครับคลังการ์ดก็เต็มนะครับผมตัวของธนาคารก็เต็มนะครับผม มันขยายไม่ได้นะครับมันสุดแค่นี้แหละครับผม สองพันห้าร้อย ใบนะครับไม่คิดจะขยายให้บ้างเลยเหรอคือ ต้องให้ผมมานั่งกรีดเลือดตัวเองใช่ไหม คือเกมต้องให้ผมกรีดเลือดตัวเองเท่านั้นใช่ป่ะถึงจะแบบว่าสามารถเล่นต่อได้เกมนี้ นะก็โอเคตู้การะก็ยังเหมือนเดิมครับ ถูกๆนะครับ สองพันเจ็ดร้อย เพชรกับการันตี ulti ถ้าเกิดคุณดวงดีสุ่มได้ ulti ก่อนนะครับแลก limit break มาแลก skill มาก็นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณพันเพชรแล้วก็ที่เหลือก็ทำ limit break จากขอนไม้ในร้านค้าเอานะครับผมผมขออนุญาตสแกนความสามารถแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะโอเคลด ซี พี ครับติดมึนงงติดเอ่อ slow เพิ่มอ่าเดี๋ยวนะ delete defense เพิ่ม เอ ที เค อึ๊บอะไรแซมโฟเพิ่มอมตะนะครับผมเพิ่ม ซี พี จำนวนมหาศาลหนึ่งครั้งมันกดใช้งานอ่าหืม Defense Boost น่าสนใจ Resistance Up เฮ้ย ไอหมอนี่มันเอฟเฟกต์แบบรุ่นสอง ไอหมอนี่คือมันเพิ่ม buff แบบเป็น boost เปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เป็นแบบระดับครับ ไม่ใช่แบบว่าเป็น medium เป็น large เป็น huge อะไรเงี้ย แต่คือเพิ่มเป็น boost เปอร์เซ็นต์ก็คือแบบถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคุณทำต้านสถานะไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่อุปกรณ์นินจาใช่ป่ะ แล้วถ้าเกิด buff ตัวนี้ครับมันให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าคุณจะมีต้านสถานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม โดยที่คุณไม่ต้องมาทำต้านร้อยที่อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับผมแบบว่า เอ้ย ไอตัวนี้มันมาสายเวแบบรุ่นสองหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขอไปอ่าทำการเออเดี๋ยวนะ เอ๊ะน่าสนใจน่าสนใจ แต่ผมไม่ชัวร์ฮะ เดี๋ยวผมขอไปทำคลิปรีวิวแบบตัวเต็มดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผม อืม อ่ะ ที่นี่คือในส่วนของตัว ulti แล้วก็เอ่อ Effect Confusion แล้วก็ เอ้ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่มต้าน knockback กันเยอะนะ อ่ะ ตัวของการะมีต้าน knockback เหมือนกันนะครับผม เก็บเกียร์แดงเต็ม Limit Break นะครับผมก็เอ่อตัวของ Limit Break กับ skill อันนี้เอฟเฟกปกติ แต่ว่าการใช้งานแม่งเจ๋งมาก ไอตัวเนี้ยครับ มันสามารถใช้วางแบบ อ่า คุณยืนหน้าประตูบ้านใช่ไหม มันใช้แหกบ้านได้นะ มันสามารถวางหน้าประตูบ้านครับ แล้วก็ตัวละครบ้านในมันจะเดินมาหาเราไม่ได้ เพราะมันจะติดกำแพงทราย ทีนี้ไม่พอครับ คุณวางโดมทรายไว้อีกชั้นหนึ่งครับผม ตัวละครบ้านในมันจะเข้ามาหาคุณไม่ได้เว้ย เหมือนกับฟองสบู่ของอุตาคตะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นที่กว้างโคตรๆครับผม คือแบบ เอ่อ นับวันมึงจะยิ่งโกงเข้าไปอีกเหรอ ตัวละครบุกบ้านแต่ละตัวเนี่ย แต่ก็เข้าใจนะ เพราะ Round Up มันคือตัวหลักตัวของเริ่มต้น ไอ ดี ของผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับผม เพราะผู้เล่นใหม่ทุกคนเนี่ยต้องสุ่มตู้ Round Up นะ โอเค คุณดูนะ เนี่ย มันจะวางเป็นโดมนะครับผม แล้วก็มีการทำ damage ใหญ่ด้วยนะครับผม ดูศัตรูเข้าไปด้านข้างเนี่ย คือกันไม่ให้ศัตรูเข้ามาหาแล้วก็ทำ damage ด้วยนะครับผม คือเจ๋งนะครับผม ใครที่อยู่ในวงก็จะโดนขัด knockback แล้วก็โดน damage นะครับผม คือเอฟเฟกต์มันเจ๋งมากอะชึบเนี่ยนะครับผม คืออ่ะ อ่ามาซากุระมา เนี่ยครับมันโดนดูดไปด้านข้างเว้ยแล้วมันเข้ามาหาเราไม่ได้ แล้วมันเป็นสถานะ confusion ซึ่ง confusion นะครับผมมันเหมือนกับโต final ก็คือเป็นสถานะที่ตัวละครทำต้านกันน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่คนจะทำต้านใบกับต้านช็อตร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนอกจากว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ไกลอุปกรณ์ครบรอบปีหรืออุปกรณ์พิเศษนะครับผมมันถึงจะแบบ แล้วดูดิดูดไปด้านข้างเว้ยแล้วคือตัวละครกันบ้านอ่ะตัวบ้านในอ่ะมันก็จะมาเข้ามาหาเราไม่ได้ แล้วคุณไม่ต้องคิดถึงสภาพว่าคุณไปบุกบ้านเอากันบ้านครับผมทุกวันนี้กันบ้านแม่งจะบ้าตายอยู่แล้ว ถ้าคุณคิดตามผมนะว่าคุณเอาโต final กันบ้านในใช่ปะคุณมีบรูโตซับอมตะคุณมีชิซุยหรือรุ่นเจ็ดซับหลบหลีกแล้วคุณถอดซากุระออกไปเว้ยแล้วคุณก็ใส่กาละเข้าไปแทนไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าตอนนี้แม่งบุกบ้านแม่งจะยากเย็นขึ้นไปกว่านี้อีกอะคือผมอยากสุ่มกาละนะไม่ใช่ว่าผมไม่อยากสุ่มแต่ คลังการ์ดเว้ยคลังการ์ดนะ <laughs> คลังการ์ดนะครับผมผมทำอะไรไม่ได้นะครับผมถ้าจะให้ผมสุ่มผมต้องเอ่อเคลียร์เผาการ์ดร้อยกว่าใบอ่ะคิดดูนะครับผมขอไปนั่งพิจารณาก่อนแต่ขอทำรีวิวก่อนแล้วกันนะแล้วก็นี่ครับ ก็คือมันจะมีการขึ้นไปเลยครับว่าอีเวนต์ไหนจะมาต่อก็คือเนี่ยปกติถ้าเกิดแซมมันยังไม่ถึงอีเวนต์ใช่ป่ะมันก็จะขึ้นเป็นภาพสีดำๆครับตรงนี้ก็จะไม่มีแซมใช่ป่ะแต่ตอนนี้คือมันบอกเลยว่าต่อจากอีเวนต์แซมเนี่ยก็ต่อจาก Round Up ก็จะเป็นแซมครับผมซึ่งก็คือจะมาในตามที่มันกำหนดกันไหมครับวันที่ยี่สิบเดือนเก้าจะมีขึ้นไว้ข้างบนเลยครับเพราะฉะนั้นก็คือวันที่ยี่สิบคุณแบบหยุดหรือเปล่าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ไหมลางานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมมันก็จะมีกำหนดการบอกไปให้นะครับผมส่วนอันอื่นก็โอเคมาลองดูนี้กันนะครับผมพอคุณไปเล่นครับกด next นะครับผมเนาะแล้วมันก็จะมี auto battle นะครับผมก็คือแบบเปิด auto ได้นะครับผมแล้วก็เผาหัวใจเลยซึ่งอันนี้คือเล่นห้าสิบตาป่ะผมสองร้อยหัวใจนะครับผมก็ซัดเต็มที่นะครับผมก็คือเล่นทีเดียวจบแล้วก็รับของรางวัลทีเดียวจบนะครับผมประมาณนั้นซึ่งหวังว่าเอ้ยคิดว่าน่าจะได้เนาะน่าจะมีผลกับตัวของอ่า round up แต่ว่าอันนี้ครับคืองี้คืองี้นะครับผมผมจะบอกงี้ก่อนว่าตัวของระบบมันเนี่ยครับมันดีต่อการฟาร์มของแต่ไม่มีผลกับอีเวนต์นะครับผมเช่นยกตัวอย่างว่าคุณทำการเล่นกิจกรรมใช่ไหมครับผมแล้วมันจะมีภารกิจที่กำหนดไว้ว่าคุณต้องเล่นครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นนะครับแล้วคุณกดลากหัวใจเนี้ยสุดนะครับผมแบบห้าสิบตานะครับผมมันไม่หมายความว่าภารกิจการเล่นของคุณนะครับจะเกินอ่าจะนับไปด้วยว่าห้าสิบตาแต่มันจะนับว่าแค่หนึ่งนะ คือเข้าใจไหมครับว่าไอหัวใจตรงนั้นที่คุณลากไปให้สุดนะครับแล้วก็กดเล่นเนี่ยมันคือการรับของรางวัลแต่ว่าจำนวนตาที่คุณเล่นนะครับมันก็ยังเป็นหนึ่งตาอยู่เหมือนเดิมแต่แค่หนึ่งตาที่คุณเล่นนะครับมันจะได้รับของรางวัลเท่ากับการเล่นทั้งหมดห้าสิบครั้งอ่าแต่ว่าจำนวนครั้งที่คุณเล่นมันก็ยังเป็นหนึ่งอยู่เหมือนดีหนึ่งเหมือนเดิมอยู่ดีเพราะฉะนั้นการนับจำนวนครั้งการเล่นในอีเวนต์ก็ยังนับเป็นหนึ่งเช่นสมมุติว่าคุณกิจกรรมตัวของ อ่า Mission Pass นะครับผมกำหนดว่าต้องเล่นตัวของกาละทั้งหมด หนึ่งร้อย ตานะครับผมการที่คุณกดลากหัวใจไป ห้าสิบ ครั้งนะครับผมไม่ได้หมายความว่ากาละจะเล่น ห้าสิบ ครั้งนะมันก็ยังเล่น หนึ่ง ครั้งครับแต่แค่มันรับของรางวัลเท่ากับการเล่น ห้าสิบ ครั้งเฉยๆนะครับผมไม่งงเนาะนะครับผมก็ผมลองแล้วนะครับผมกับตัวของอ่าด่านตัวนี้นะครับมันจะเป็นด่านแผนที่นะครับผมที่ให้ฟาร์มนะครับเอ่อมันบอกว่าให้เล่นทั้งหมด สาม ครั้ง ผมก็เลยเล่น สิบ สิบ แผนที่ไง กดเล่นไปปุ๊บนะครับ มันก็หมายความว่ามันได้รับของรางวัลเท่ากับการเล่น สิบ ครั้งใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเท่ากับการเล่น สิบ ตานะครับ มันยังเป็นการเล่นตาเดียวอยู่เหมือนเดิม ซึ่งผมก็เลยไม่สำเร็จ achievement นั้นครับ ก็ต้องมาเล่นด่านหนึ่งอันเนี่ยสามครั้งนะครับผม <laughs> นะ ก็โอเค ไม่งงนะนะครับผม อ่า ประมาณนั้น ส่วนตัวของตู้สุ่มก็อ่ะสำหรับใครที่อยากจะถามนะครับ ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเริ่มต้น ไอ ดี ครับผม ผู้เล่นที่เพิ่งเล่นได้ไม่นานแล้วต้องการเก็บตัวละครครับ ตัวการะเป็นตัวละครตอบโจทย์มากในทุกกรณีครับ ทั้งตัวละครบุกตัวกัน แล้วก็ตัวละครเริ่มต้น ไอ ดี ส่วนความสามารถโดยเจาะลึกและโดยละเอียดนะครับ ผมก็ขอรอดูรีวิวก่อนแล้วกันนะนะครับผม <laughs> ต้องบอกว่าผมขอไปทำรีวิวก่อนนะครับนะ สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคนะครับ อ่ะโอเคไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเพราะแผ่นนี้มันสั้นมาก มีแค่อัปเดตระบบใหม่เข้ามาตู้สุ่มสองตู้คือโบรูโตะกับกาละนะครับผมแล้วก็เอ่อนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรแล้วนะครับผมประมาณนี้ก็โอเค เจอกันในคลิปรีวิวครับ ก็สวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย